สวัสดีครับผมธนาค้าร่มรวยนะวันนี้เราก็มาอยู่โรงสกรีนโรงสกรีนของบริษัทธนาค้าร่มรวยไม้คิ้วนะครับเห็นฮะสวยไหมครับสวยทุกลายดีไซน์ทุกเส้นนะฮะสวยมากนะฮะงานสกรีนโลโก้สีแดงร่มพับสีแดงนะฮะสกรีนสีขาวร่มยี่ห้ออะไรเนี่ย เดี๋ยวอ่านผิด
อย่าไปอ่านของเขา
นะนี่ฮะก็สวยงามนะฮะก็สั่งร่มพับ สามตอนสีแดงนะฮะแปดร้อยคันนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังตากนะครับก็บริษัทธนาคารเลยต่างกันเห็นไหมฮะงานโลโก้สวยมาก นะฮะนี่ฮะโลโก้เขา
สวยค่ะ สกรีนหนึ่งสี
สกรีนหนึ่งสีหนึ่งจุดกี่จุด
สองจุด สองจุดค่ะ
สองจุดเหรอ
ค่ะที่แปดร้อยค่ะ
กี่ร้อยคัน
ที่ร่มหนึ่งที่ซองหนึ่งค่ะ
อ๋อ
เขาจะเรียกเป็นสกรีนสองจุดค่ะคุณธนา
สวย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  นะเป็นไงงานสกรีนของเราสีสันสวยงามนะฮะ ค่าร่มห้าสิบบาทค่าบล็อกห้าร้อยแต่แปดร้อยคันนี้ฟรีค่าบล็อกนะครับจุดละสิบบาทนะครับ สั่งซื้อกันได้ที่บริษัทธนาครับแปดร้อยนี่ใช้เวลาแป๊บเดียวนะเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะฮะ
โลโก้ ใช่ค่ะ อันนี้เพิ่งเริ่มเมื่อตอนสี่โมงนี้เองค่ะ
สวยมาก นี่ฮะตากก็ต้อง ล้ำรถเขาปะ
ไม่เป็นไรค่ะ ต้องต้องเอาเก็บไปหน่อย
สีสันสวยงามนะฮะตัวนี้ก็มาเอามาดูกันตรงนี้นะ
บิ๊กเอาอันนี้เก็บเนี่ย ที่เกินเขตออกไปหน่อย
เพิ่งเริ่มเหรอโอ้ยตัวนี้ ห้าร้อยแหละ ถ้าเราสกรีนยาวๆเงี้ยง่ายอ่ะ อันนี้อะไรลูกเสียหรืออะไรเนี่ย ลงของได้
รอสีสกรีนค่ะ รอสีสกรีน
อ๋อโอเคตกใจนึกว่า เอาอีกแล้ว งานเข้าอีกแล้ว เฮ้ยบล็อกบล็อกไม้ตัวไหนเนี่ยนี่ดูบล็อกงานเราบล็อกงานเราอันนี้งานต่อไปเหรอเนี่ย
อันนี้งานที่เสร็จแล้วค่ะ อันนี้งานที่จะทำ
โอ้ดูเลยบล็อกในบานเลยนะวันเดียวนะ
อีกห้าอีกสี่คิวค่ะ
เยอะมากคนสกรีนก็สกรีนปาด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 คนตากก็แบบจับทีเดียวห้าคันนะ
อันนี้ ค่ะ อันนี้
ห้าคันเดี๋ยวมันเดินไม่ทัน
อันนี้คือบล็อกที่เสร็จแล้วของวันนี้ค่ะ
มันไม่ทันคนเดินละอ่านี่เป็นไงตัวนี้งานต่อไปเนี่ยเยอะมากเลย
อันนี้คุณยุพิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะมีงานงานสกรีนเสื้อด้วยให้กับ ชาวจังหวัดเลยนะฮะที่น้ำท่วมเดี๋ยวผมก็จะบริจาคไปด้วย นะฮะเดี๋ยวลองเร่งทำหน่อยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่ทันเดี๋ยวก็มีหลายจังหวัดก็แบ่งๆกันไปหลายๆที่อะไรเนี้ยอ่ะตามต่อครับมาด้านในบ้างโอ้โหด้านในนี่กำลังพับกันเลย นะฮะ นี่พับงานสกรีนเห็นไหมพอทำเสร็จตรงนั้นแล้วใช่ไหมเราก็จะมา พับไว้ตรงนี้ นะเพื่ออะไร เพื่อมาม้วนให้เป็นอย่างนี้นะฮะเนี่ยสัดส่วนมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมสีสันสวยงามถามว่าร่มสกรีนเสียไหมไม่เสียร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอะไรไหมเราการตากไง
เรากลาง เรากลางนะคะ
ถ้าตัวไหนเสียปุ๊บเราต้องหยิบออก
กลางแล้วเวลากลางถ้าไม่เป็นทรงเขาจะเรียกว่าร่มเสียมันจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว
ใช่ มันจะไม่สามารถที่จะสกรีนได้พูดงั้นเถอะ
ใช่ใช่ไม่สามารถทำต่อได้
ก็คือโอ้โหล้างคันก็ไม่เสียนะฮะ
ใช่แล้วก็ต้องผ่านขั้นตอนหนึ่งนะคะก็มีคน
ใช่แล้วก็มาพับอีก
พับเสร็จ
พับแล้วใส่ซองอีกตัวนี้แต่ต้องรอซองเพราะซองตัวนี้ต้องสกรีนเราต้องรอซองกันอีกนะฮะตัวนี้ก็สีสันสวยงามมากสดใสนะแปดร้อยคันนี้ก็แป๊บเดียวนะฮะเปิบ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 เห็นไหมบล็อกเนี่ยเราจะอัดบล็อกไว้รอเลยอะไรไว้รอนะฮะตรงเนี้ยก็จะง่าย
ใส่ซอง ใช่ อันนี้เวลางานเสร็จแล้วนี่ไงคะที่น้องทำวันนี้เป็น
ก็จะแปะไว้ใบงานวันนี้สกรีนโลโก้มาไหมนุได้ได้เห็นใบงานไหม
ใช่
นุเป็นคนเขียนใช่ไหม ที่มุ้ยบอกยังเออง่ายเนาะทำได้เนาะ
นี่ค่ะ
มันจะได้ไม่นี่ นี่อ่ะอ้าว
วัดตาลเรียงนะคะ
อันไหนใบแรก อันนี้ของวันนี้ใช่ไหม
ที่ระลึกงานกฐินทอดพระป่าหกปีหกสามนะคะอันนี้ห้าร้อยคันนะคะ
อันนี้ของวันไหน อ่านวันเลยเมื่อวานใช่ไหม ที่ยังไม่ได้ทำใช่ไหม
ห้าร้อยคันอันนี้งานคุณลูกค้านะคะหลุยมอริสอันนี้เสร็จแล้วนะคะร้อยห้าสิบอันนี้เป็นงานของวันนี้นะคะ
มุ้ย แต่พี่บอกคนละครึ่งไง
แล้วก็อันนี้เป็นงานสกรีนเหมือนกันค่ะอันนี้จะเป็นช่องงานสกรีนทั้งหมดนะคะ
น่าจะฉีกไว้เลยนะอ๋อแต่มุ้ยไงเอากลับไปใช่ไหมได้ อ่ะนี่ใบงานเพียบเพียบนี่ใบงานของเรานะเพียบเห็นยัง
นี่
ไม่ใช่ว่าเราไม่ถ่ายหรอกมันเยอะจริง
ใช่
งานเนี่ยดูงานเยอะป่ะ งานเยอะป่ะแปดร้อย
ค่ะอันนี้อันนี้คืองานที่ทำนี่คะเนี่ยคุณธนา
สามร้อย
นี่ค่ะโลโก้ติดด้วยเห็นไหมคะชัดเจนเลยเหมือนเลยน้องคุณธนาคะ
ได้ แต่ว่า
นี่ไง
อ๋อนี่มองไม่เห็นพี่มอง
ลองดูลองดูลองดู ลองดูลองเทียบกันดีคะ
มองไม่เห็นเลยว่าพี่ตาไม่ดีวะ
เห็นไหมเนี่ยมันจะมีใบงานอย่างนี้ไม่ต้องกลัวผิดเลยค่ะเห็นไหมคะแปดร้อยคัน
อ่า อ่าสกินตลอด
สกรีนสองจุด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูนะอ่ะดูห้าร้อยคัน แปดร้อยคันสามร้อยคันวันเดียวแล้วเนี่ยสี่ร้อยคัน
อันนี้เห็นไหมคะของคุณยุพินสี่ร้อยคัน
โอ้เยอะมาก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 งานสกรีนเราเยอะมากขอบอกแล้วนี่อีกโอ้
แล้ว อันนี้ก็คืองานที่เสร็จวันนี้นะคะน้องก็ทำไวอยู่
โหนี่อีก นี่กันเนี่ยนี่อีก
อะไร
เพียบไปหมด
อ๋อใช่
ใช่ไหม
นี่ไงแยกสีเป็นรุ่นนี้ค่ะตัวนี้
เยอะไหมเยอะไหมดูเด็
ใช่
เนี่ยวันเดียวเนี่ยประมาณยี่สิบกว่างานน่ะ ที่ว่ามาเพราะว่าเราต้องอัดบล็อกด้วยไม่ได้สกรีนอย่างเดียวนะคนอัดบล็อกก็ต้องไปอัดบล็อกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ต้องสกรีนให้ทันน่ะก็อย่างที่บอกอ่ะคนเดิน คนเดินนี่ต้องจับทีเดียวอ่ะ
อันนี้เป็นงานแต่งนะคะงานแต่ง
เออสีสันสวยงามนะตัวนี้
ใช่ งานแต่ง
คุณลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาสั่งซื้อกับบริษัทธนาคารร่มรวยได้เลยนะค่าสกรีนเนี่ยสิบบาทค่าบล็อกห้าร้อยนะครับทำไหมครับ ผมยืนตรงนี้ดีกว่าสวยมากผมชอบคุณยืนตรงนี้ได้ไหม อ่าตรงนี้แล้วมองตรงนั้นสวยไหม
ได้ค่ะ สวยค่ะ
นะค่าสกรีนสิบบาทค่าบล็อกห้าร้อยสกรีนห้าร้อยคันฟรีค่าบล็อกไปเลยนะครับจำนวนห้าร้อยบาทนี่โอ้โหเยอะมากนะลดเยอะมากนะครับนี่เป็นไง นี่ครับ
อย่าอย่าเสี่ยงหักตรงที่มีโลโก้นะคะ
ครับนะนี่ครับสีสันสวยงาม
บอกไว้ก่อน
นะฮะตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจบริษัทธนาค้าร่มรวยก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะที่ที่สั่งซื้อร่วมกับเราและพร้อมสกรีนกับเรานะผมก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับทุกท่านนะครับผมก็ช่องทางติดต่อของบริษัทธนาค้าร่มรวยนะครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง สี่ หก สอง สาม ศูนย์และ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า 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 นะครับ ไลน์แอดของเรา เอส ไอ ที ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า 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 นะครับเว็บไซต์ของเราก็ธนาค้าร่มรวย ดอท คอม หรือธนาอาบรา ดอท เน็ต หรือว่า ที เอ็น เอ เอส ยู เอ็น เอ ดอท คอม หรือว่า search บน Google ง่ายๆเลยว่าธนาค้าร่มรวยนั่นก็จะเจออยู่ช่อง YouTube ทั้ง Facebook ทั้งแฟนเพจทั้งอะไรต่างๆของบริษัทธนานะค้าร่มรวยนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับวันนี้ที่ธนาค้าร่มรวยเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ทุกวัน
เครื่องเห็นไหมคะร่มของเราจะเท่ากันทุกคันเลยนะคะคุณธนาเพราะว่าเราใช้จากเครื่องนะคะ
นะครับ สวยมาก โอ้ต้องถ่ายรูปถ่ายรูปไปยัง ไม่เอาโทรศัพท์ไว้
ยังไม่มา
ถ่ายไปก่อนแล้วเดี๋ยวให้เขามาเก็บงานบางทีมันต้องรวมภาพโอ้สวยๆอย่างเงี้ยนะโอเคครับขอบคุณมากครับผมธนาค้าร่มรวยครับกับบริษัทธนาค้าร่มรวยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
น้อง คุณธนาคะน้องมีรถเข็นด้วยค่ะ
อ๋อรถเข็นเก็บ
กล่องนี้ใช้มานาน
รถเข็นเก็บนะ โอเคขอบคุณมากครับโอ้สวยมากสวยมากอ่ะเดี๋ยวโทรบอกก็ให้เอากล้องใหญ่มาถ่ายดีกว่า นี่ก็อีกสักสิบนาที